ใครที่มีริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาเยอะๆนะคะแนะนำให้มาร์กหนาๆไว้ได้นะคะมาร์กเสร็จแล้วนะคะให้ใช้นิ้วมือนวด
สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์แล้ววันนี้แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมาทำครีมสูตรลดอายุผิวกันนะคะและสูตรนี้นะคะเขาจะช่วยเรื่องต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาหรือใครที่มีผิวหมองคล้ำไม่ขาวกระจ่างใสหรือใครที่มีฝ้ากระหรือว่าฝ้าแดดนะคะไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยค่ะบอกเลยว่าสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
ส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นวาสลีนนะคะสำหรับตัววาสลีนนะคะเขาจะมีวิตามินอ e ที่สูงนะคะแล้วก็เขาจะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิวต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาเราด้วยค่ะและสูตรนี้นะคะเราจะใช้วาสลีนประมาณ1ช้อนชานะคะ ส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือใครที่จะใช้เป็นวิตามินอ e สำหรับบำรุงผิวก็ได้ค่ะสำหรับตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเขาจะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิวต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาค่ะเราไม่ต้องนำวัสลีนไปละลายในไมโครเวฟนะคะ ผสม2อย่างนี้ให้เข้ากันจนเป็นเนื้อครีมนะคะไม่ให้เนื้อครีมเขาเหนียวหรือหนืดเกินไปนะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะสามารถใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สดหรือว่าเจลว่านหางจระเข้สำเร็จรูปก็ได้ค่ะสำหรับตัวเจลว่านหางจระเข้นี้นะคะเราจะเติมประมาณ1ช้อนชาพูนๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นผงกาแฟดำนะคะตัวผงกาแฟดำนะคะก็คือว่าเป็นผงกาแฟที่เราใช้สำหรับชงดื่มนะคะเราจะไม่ใช้เป็นตัว 3 in 1 ค่ะสำหรับผงกาแฟนะคะเขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยและจะทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นค่ะเราจะเติมประมาณ1ช้อนชานะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะจนกว่าตัวผงกาแฟเขาจะละลายนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะสามารถทำก่อนอาบน้ำตอนเย็นก็ได้นะคะและสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันทำเป็นประจำความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะสำหรับตัวเนื้อครีมที่เหลือนะคะสามารถเก็บใส่ในกระปุกและก็นำไปแช่ในตู้เย็นไว้ได้นะคะสามารถเก็บไว้ได้ประมาณ 5-7 วันค่ะถ้าหมดเราค่อยทำใหม่นะคะสูตรนี้นะคะล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะแล้วก็นำเนื้อครีมมาค่ะมาทาที่ผิวเราได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะเพราะว่าลักษณะผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะสูตรนี้นะคะเขาจะล้างออกง่ายกว่าตัววัสลีนปกตินะคะแต่ถ้าใครที่กลัวล้างออกยากนะคะก่อนที่จะล้างอะค่ะให้ใช้กระดาษทิชชู่นะคะเช็ดออกก่อน1รอบนะคะเช็ดออกเสร็จแล้วก็ค่อยไปล้างด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติค่ะสามารถล้างออกได้ง่ายมากๆเลยนะคะใครที่มีริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาเยอะๆนะคะแนะนำให้มาร์กหนาๆไว้ได้นะคะมาร์กเสร็จแล้วนะคะให้ใช้นิ้วมือนวดกระตุ้นผิวประมาณสัก 1-2 นาทีก็ได้ค่ะเพื่อให้เนื้อครีมนะคะเขาซึมลงบนผิวเราได้ดียิ่งขึ้นค่ะสูตรนี้นะคะสามารถมาร์กทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก
15-20 นาที ก่อนที่จะล้างออกให้ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ หรือว่าผ้าขนหนูอะค่ะ เช็ดออกก่อน1รอบนะคะและหลังจากนั้นสามารถล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติค่ะ จะล้างออกได้ง่ายมากๆเลยค่ะ สูตรนี้แนะนำให้ทำทุกวันนะคะ ความเห็นผลจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ และแม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ